โอเค ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนการนั่งเก้าอี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาสอนกันเลยนะครับ โอเค ก่อนที่จะดูนะครับก็เอ่อกดไลค์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอ่อ ดูนะครับ โอเค ก็ถ้าไม่กดไลค์ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะฮะก็ ไปชมกันเลยนะฮะ
All your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมา สอนการนั่งเก้าอี้ครับ นั่งเก้าอี้ใน Minecraft นะครับ No mod นะฮะไม่มี mod ไม่ใช้ mod นะครับ ไม่ใช่ mod เลยนะครับ ก็เทคนิคล้วนๆครับ ก็เออมาดูคลิปนี้เยอะๆนะครับ ชวนเพื่อนนะฮะก็ตอนนี้ก็ขอปรับปุ่มก่อนนะครับ เป็น Sprint Control นะครับ ผู้ชมจะได้ ดูง่ายขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือเอ่อทดลองนะ ไอ้ต้นคลิปนะ ก่อนอื่นคุณต้องมีบันไดใบดันฮะ โอเค เอ่อ แล้วก็ ไข่ม้านะ แล้วก็ เอ่อ piston piston แล้วก็ lever lever แอปเปิลทอง หรือแบบเอาอย่างอื่นก็ได้ที่สามารถ ให้อาหารม้าได้ครับ โอเค ต่อไปก็เป็น ส่วนของ dirt dirt นะฮะ หรืออย่างอื่นก็ได้พัสดุที่คุณต้องการทำนะฮะ โอเคนะครับ ก็เอาให้มันเนียนๆฮะ กับเป็นไม้ก็ได้หรือดินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อันสำคัญที่สุดก็คือ อานม้าครับ แล้วอันสุดท้ายก็สำคัญเหมือนกันสำคัญที่สุดนะฮะ ก็คือ ยา นะฮะ ยาหายตัวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้อง ขุดสักประมาณสองบล็อกนะครับ แล้วก็กลายเป็นสี่บล็อกนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย สี่คูณสี่นะฮะ แล้วก็ วางดินอย่างนี้ นี่ นี่ เอ้ย อึ๊บ นะฮะ โอเค แค่นี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ วางดินตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ บินแป๊บนะฮะ แล้วก็วางพิส วาง piston ตรงนี้ ตรงนี้เพื่อลัดนะ แล้วก็ขุดตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ทำอะไร แล้วก็ต่อไปก็วางไข่ม้านั่นเอง What the fuck ออกไป ออกไปก่อน เดี๋ยวนะฮะ เออ มันชอบเป็นอย่างนี้ ขอโทษนะม้า ฉันจะเป็นจริงๆ แล้วเมื่อกี้ฉันเอาอะไรออกไป จำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็วางม้าต่อในแหละ ม้าแบบนี้แหละ โอเคนะครับ ก็วิธีทำให้ม้าเชื่องเร็วขึ้นก็เนี่ยครับ ใส่รัวๆ ให้กินแอปเปิลทองรัวๆ จะเห็นว่าเหมือนผมไม่ได้ใส่แต่จริงๆผมให้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้กูกดผิดนะฮะ เดี๋ยวจับดาบดิ โอเค แค่นี้นะครับ ง่ายฮะ ง่าย โอเคนะครับ ก็ผู้ชมก็เบี่ยงเบนไปทางอื่นครับ อย่าหันมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ เอ่อ ติดนะฮะ โอเค ก็วางรีเวอร์ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็เอา dirt ออก เฮ้ย เฮ้ย เอา dirt ออกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว ให้ม้าหันมาทางนี้ก่อน โอเค นะฮะ สิ่งที่สำคัญนะครับ เผื่อผู้ชมลืมนะครับ นี่ครับ วางอานม้าก่อนนะฮะ แล้วก็ปึ๊บ ดัน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ ผิดพลาด ผิดพลาด ขอโทษทางเทคนิคนะฮะ โอ้ ผิดพลาดได้ยังไง ก่อนอื่นครับ คุณต้องวางบันไดตรงนี้ก่อน นี่ครับ บันไดนะครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะครับ มันวางไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ บันไดมันก็ต้องใช้พิสตันดันนะฮะ โอเค ดันก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ทุบตรงนี้ เดินออก ไม่ต้องกลัวว่าม้าจะออกนะครับ ก็เอาไว้ก่อน นี่วางพิสตันอย่างนี้นะครับ นี่แหละที่ผมขุดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็วางรีเวอร์ไว้ แล้วก็กดเข้าไปก็จะดันเข้าไป ดันม้าเข้าไปนะครับ ฟึบ นี่นะฮะ เพื่อให้มันเนียน โอเค ต่อไปก็เป็นการกบ เอ้ย โทษ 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 โอเค แล้วก็แค่นี้แหละครับ ปกปิดหลักฐาน ขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายๆนะครับ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายง่ายๆ เดี๋ยว วางหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วก็ทุบข้างหลังออก ดินออก โอเค แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะฮะ ตกแต่งแบบไหนก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วครับ ก็เก็บไอเทมที่ตกเรียบร้อยให้หมด แล้วก็ใช้อยู่ไกลๆก่อนนะครับ แล้วก็โยนปลา ปลาใส่นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ขี่ นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับการนั่งเก้าอี้นะครับ เอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะมาสอนต่อก็อย่าลืมปิด ปิด ปิดไอ้ตัวพวกนี้ด้วย เนี่ยเนี่ย นะครับ โอเค อย่าขยับอะไรนะครับ เพราะว่าจะหันนะครับ ถ้าขยับนี่ม้าขึ้นเลยนะครับ ก็เอาลงไม่ได้นะครับ ต้องทำใหม่นะครับ โอเค ก็ เออถ้า ชอบก็กดไลค์นะครับ ก็ เออ ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ เอออย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ก็ นะฮะ อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจผมใน Facebook ด้วยนะครับ Namningkung นะครับ แฟนเพจ เขียนแฟนเพจด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ Google Plus เดี๋ยวจะอยู่ในเกี่ยวกับ อยู่ในเกี่ยวกับของช่องนะครับคำว่าเกี่ยวกับ about นั่นแหละ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Yeah.